คู่นี้เลยครับผม คือรองเท้าแตะที่ผมชอบที่สุดนะครับ ก็ใส่มาร่วมๆเกือบปีแล้วล่ะ ความชอบเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันครับผม สวัสดีครับผมพบกับผมแชมป์ว่างนะฮะ วันนี้นะครับผมจะมารีวิว Xero Shoes Barefoot นะครับ ซึ่งจุดสังเกตง่ายๆนะครับ มันคือจริงๆรูปลักษณ์แบบนี้มันจะมีอยู่ ถ้าที่ผมเห็นของร้านเขานะ ก็จะมี 2 แบบก็คือแบบแบนเรียบเลยแล้วไม่มีส้น อันนั้นจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งแต่รุ่นของผมเนี่ย ก็จะมีส้นขึ้นมาเพื่อให้ยึดเกาะส้นของเราได้ดีมากขึ้นนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวพื้นด้านในรองเท้าจะมีบุ ยางนิ่มๆ แล้วก็มีลายสวยงามเอาไว้ด้วยนะครับ ก็จะทำให้เกิดความแตกต่างนิดหน่อยนะครับ ช่วยเรานิดนึงในแง่การสัมผัส แต่ว่ารับรองว่าพอตอนใส่ไปเนี่ยไม่ได้รู้สึกหรอก เรารู้สึกถึงพื้นเต็มพิกัดนะ เหยียบหินก็คือ จากเกือบๆเท่ากับการไม่ใส่รองเท้าเลยนั่นเองนะครับผม โอเคครับ มาว่าเรื่องดีไซน์บ้างนะฮะ ก็สำหรับผมแล้วกัน มันถือว่าเป็นดีไซน์ที่มินิมอล เนาะ เรียบง่าย แล้วก็ผมว่าผมอะใส่ไปหลายครั้งแล้วเวลาไปออกทริป หรือว่าใส่ไปรีวิวทำคลิปทำคอนเทนต์ไปทำงานด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะว่าสมัยนี้มันก็ อิสระในการใส่ รองเท้าของทุกคนและการแต่งกายเป็นเรื่องของส่วนบุคคลอยู่แล้วเนาะ ขอแค่มันสุภาพต่อ บริบทนั้นๆก็เพียงพอนะครับ ก็เป็นอะไรที่มีติดบ้านไว้เนี่ยมัน work มาก อ๋ออีกอย่างที่ชอบก็คือเวลาไปเที่ยวกางเต็นท์ camping เนี่ย ใส่ไปอาบน้ำในห้องน้ำแล้วรองเท้ามันจะเปียกใช่ไหมอันเนี้ยมันก็จะแห้งเร็วทำให้แบบไม่รู้สึกแบบเหนอะหนะในการใส่รองเท้านั่นเองนะครับผม หลังจากที่ทดลองมาแล้วเกือบๆปีนะฮะ ผมจะพูดในแง่สิ่งที่ผมชอบเนาะ อาจจะไม่ได้อิงงานวิจัยหรืออะไรก็ตามนะครับ ก็อิงตามที่ความรู้ที่ผมมีมา แล้วก็สิ่งที่ผมไป research หามา แล้วก็ผมคิดแบบนี้ ผมชอบแบบนี้ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนั่นเองนะครับ ข้อแรกก็คือทำไมถึงชอบรองเท้าแตะคู่นี้ครับ คือจะเห็นว่าเนี่ยถ้าวางอย่างเงี้ยเราจะแทบไม่เห็นเขาเลยเนาะ เพราะว่า ตัวความหนาอันนี้เนาะ จะหนาประมาณ 3 มิลนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ตัวนี้นะครับที่ผมชอบก็คือว่าเวลาเราใส่เนี่ยเราจะรู้สึกถึงพื้นสัมผัสเหมือนกับเราเนี่ยเดินเท้าเปล่าเลยนะครับ คือลองนึกดูว่าใครที่ชอบเดินเท้าเปล่า เดินบนสนามหญ้า เดินบนพื้นดินพื้นทรายอะไรนะครับ อันเนี้ยก็จะให้ feel แบบนั้นนะฮะ เพราะว่านี่เขาเขียนไว้เลยว่า feel the world ก็คือว่า รู้สึกหรือสัมผัสโลกใบนี้นะครับ เหมือนมือเราอ่ะเราก็ไม่ชอบที่ใส่ถุงมือนะ หยิบจับอะไรเราก็อยากสัมผัสด้วย ผิวหนังของเราด้วยเส้นประสาทของเรานะครับ เท้าเราก็เช่นกัน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเดินเท้าเปล่าเนี่ยไปสัมผัสสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติเนี่ยเราจะรู้สึกดีนะครับนั่นก็เป็นที่มาที่ไปที่ว่ารองเท้าแบนๆแบบเนี้ยมันทำให้ผมเนี่ยรู้สึกดีรู้สึกสัมผัส the world อย่างที่เขาว่าสัมผัสพื้นความสูงต่ำหินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันทำให้ระบบประสาทเนี่ยจากพื้นสมมตินี่คือพื้นนะแล้วยกเท้ามา <laughs> มันก็จะแปลกไปหน่อยนะครับระบบประสาทเวลาสัมผัสเนี่ยมันก็จะดึงมาที่สมองของเรา เพราะฉะนั้นสมองของเราก็จะทำงานร่างกายเราก็จะทำงานควบคู่กันไปทุกฝีก้าวนะครับ ก็จะให้ประสบการณ์ที่มันแปลกดีนะครับ ชอบมากๆเลยครับผม ต่อมานะฮะคู่นี้นะครับถือว่าเป็นรุ่นแบบ lightweight นะครับ วัสดุเนี่ยทำจากยางชนิดหนึ่งนะผมจำชื่อยางไม่ได้ lightweight แล้วก็มันงอได้อิสระคือมันบางมาก ข้อดีของการงอได้อิสระเนี่ยก็คือว่า ใครที่ชอบ camping นะใครอยู่ที่เพจผมว่าหรือว่าช่องของผมก็จะเห็นว่าเมื่อก่อนเนี่ยผม camping บ่อยมากหรือเดินป่าเดินเขานะครับ แล้วก็อันเนี้ยก็จะพกพาไปง่าย คือจะม้วนม้วนคู่ก็ได้อย่างนี้ใช่ไหมครับนี่ม้วนคู่ใส่กระเป๋าไป หรือจะแบบแบนๆแล้วก็เหน็บไปแบบข้างๆเป้ก็ได้ โดนฝนก็แห้งเร็วมากนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยนะครับสำหรับผมมันดูเหมือนเป็นแบบว่า minimalist มากๆนะครับ แล้วก็บางเบา หนักประมาณ 140 กว่ากรัมนะครับ คือเบามากๆ ข้อต่อมานะครับ จริงๆแล้วอันนี้นอกจากเอาไว้เดินทั่วไปประจำวันแล้วเนี่ย มันยังเป็นรองเท้าวิ่งด้วยเราวิ่งด้วยสิ่งนี้มันทำให้เกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็คือว่าเอาก่อนอื่นอย่าลืมนะครับ ข้างหลังนะจะมีดอกยางอย่างนี้เนาะ มันไม่ใช่แบนซะเลยทีเดียว คือแบนแต่ก็มีดอกยางเอาไว้เกาะพื้นผิวทำให้เราเนี่ยไม่ลื่นง่ายๆนะครับ หรือไปเดินบนพื้นหินอ่อนเนี่ยไม่ได้ลื่นแบบเหมือนเป็นยางหน้าเรียบๆนะไม่ใช่แบบนั้นนะ อันนี้ก็ยังเกาะอยู่ ผมยังไม่เคยเจอเคสที่ลื่นของเขานะครับ ยังไม่เคยเจอเนาะ คราวนี้เรามาวิ่งกันด้วยรองเท้าเบาๆบางๆแบบนี้มันให้อะไรกับเราบ้างนะครับ จริงๆเราจะเห็นว่าสมัยเนี้ยคือรองเท้าเนี่ยสมัยใหม่จะถูกออกแบบมาเพื่อ support เท้าของเรามากๆมากๆนะครับ ยิ่งเป็นสายแบบวิ่งแข่งวิ่งเร็ววิ่งหนักนะครับ ก็จะเป็นความหนายิ่งหนานวมดีดเด้งมีคาร์บอนเสริมอย่างคู่โปรดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะเห็นว่าความแตกต่างของเขานะฮะดูนะ3 มิลกับหนากันมาเกือบเป็นเซนๆเลยเนี่ยมันก็แตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งนี้มันไม่ได้ support อะไรเราเลยนะครับ ก็คือเหมือนใช้ร่างกายเราล้วนๆ เพราะฉะนั้นแล้วข้อดีของมันก็คืออยู่ตรงนี้ครับ มันคือ point เลยก็คือว่ามันทำให้เราเนี่ยใช้แรงเราล้วนๆ ใช้กล้ามเนื้อเราล้วนๆนะครับ เหมือนเราเวลาเราเดินเท้าเปล่าเนี่ย เวลาที่เราเหยียบลงไปงอ หรือว่าข้อพับงออย่างเงี้ยครับก็จะเป็นกล้ามเนื้อเราล้วนๆ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อใส่ไปนานเนี่ยกล้ามเนื้อเราจะทำงานได้อย่างธรรมชาติ เหมือนแบบนิ้วเท้าเราก็จะกางได้ตามปกติสบายคล่องตัวใช่ไหมฮะงอ เท้างอแบบนี้ก็ได้ซึ่งเท้าแบบนั้นเท้างออย่างนี้ไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเดินไปแล้วเหยียบอะไรที่มันเป็นแบบข้อมันจะงอแบบนี้เท้าเราก็จะงอจับเกาะเกี่ยวได้อย่างธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะครับ balance ของตัวเราเนี่ยก็จะดีขึ้นไปอย่างธรรมชาติ แล้วเวลาที่เราเดินเนี่ยปกติเราเดินเนี่ยเราจะเดินลงส้นปุ๊บไปอย่างนี้ใช่ไหมครับลงส้นไป พอเราใส่อะไรที่มันบางที่มันแบบไม่ได้มีความ support อะไรเราเลยเนี่ย โดยอัตโนมัติแล้วเราจะลงพื้นเราจะใช้เท้าของเราลงพื้นโดยนิ่มนวลขึ้นอย่าง auto เลยทีเดียวครับเราจะป้องกัน safe ของเราเนาะเพราะฉะนั้นเวลาวิ่งเราจะไม่วิ่งเอาส้นลงปักปักอย่างนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าลงปุ๊บมันจะเจ็บขึ้นมาทันทีนั่นเองเพราะฉะนั้นโดยธรรมชาติของเราแล้วพอใส่อะไรบางๆอย่างนี้เราจะลง ปลายเท้ากลางเท้าโดยธรรมชาติเลยแล้วก็นั่นคือท่าวิ่งที่มันเหมาะสมแล้วก็ควรที่มันจะเป็นอยู่แล้วนะครับถ้าลองไปใส่นะอยากให้ได้ลองจริงแหละมันเวลาเราวิ่งเนี่ย มันจะแผ่วเบามากเราจะ soft เราจะค่อยลงนุ่ม นุ่มเสียงเราเนี่ยเสียงวิ่งจากที่เคยตุบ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  มันจะไม่เป็นอย่างนั้นอีกแล้วเพราะเราก็ต้องกลัวเจ็บของเราใช่ไหมแล้วก็ลงแบบมีสติสมาธิในทุกครั้งทุกย่างก้าวนะครับที่สำคัญเวลาลงมาสมมตินี่คือนักแข้งนะนี่คือเท้าเนาะ เวลาลงมาปุ๊บ แล้วเท้าที่หน้าแข้งที่ไปข้างหน้าอย่างเงี้ยการงอของข้อพับข้อเท้าเนี่ยกล้ามเนื้อเส้นเอ็นทุกอย่างมันจะทำงาน โดยแบบมากยิ่งขึ้นกว่าแต่ก่อนเพราะฉะนั้นแล้วพอใช้ไปกล้ามเนื้อทุกสัดส่วนตั้งแต่เท้าถึงขาเนี่ยมันจะทำงานได้ดีขึ้นขาของคุณก็จะแข็งแรงขึ้นเท้าก็จะแข็งแรงมากยิ่งขึ้น อีกข้อหนึ่งนะครับก็คือด้วยความแบนของมันเนี่ยแรงกดทับหรือว่าจุดที่มันรับน้ำหนักเนี่ยมันจะกระจายไปทั่วฝ่าเท้าตามรูปลักษณ์ฝ่าเท้าที่เรามีนะครับตรงนิ้วโป้งตรงสันเท้าถึงส้นอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะกระจายน้ำหนักรวมไปหมดรวมถึงบนนิ้วเท้าที่เราแยกจากกันได้อิสระอย่างนี้ด้วยนะครับ ก็ทำให้ balance ของเราดีกล้ามเนื้อเราดีสัมปชัญญะของเราดีสมาธิดี ระบบประสาทดีนะครับพอมันทำงานได้ flow มากยิ่งขึ้นเนี่ยเราก็จะมี ความสุขผมพูดไม่ถูกว่าความสุขนี้มันจะเกิดขึ้นยังไงอยากให้ลองจริงหรืออย่างน้อยลองนึกภาพเวลาเราใส่รองเท้าคัตชูรองเท้าผ้าใบไปวิ่งไปเดินมาทั้งวันหรือไปทำงานทั้งวันเนี่ย เมื่อไหร่ที่เรากลับบ้านถอดรองเท้าถอดถุงเท้าออก เท้าเราอิสระแล้วเราเดินในบ้านเนี่ย นึกถึงตอนนั้นไหมครับมันจะรู้สึกว่ามีอิสระมันจะรู้สึกแบบ โล่งรู้สึกผ่อนคลายโอ้สบายเท้าจังเว้ย นั่นแหละครับก็คือ feeling อันนี้เลยมันจะมี feel นี้ตลอดวันของคุณที่ใส่นั่นเองนะครับ มาว่าถึงเรื่อง เมื่อกี้คือข้อดีเนาะข้อเสียกันบ้างนะครับอ๋อคลิปนี้นะฮะไม่ได้รับการสปอนเซอร์จากใดๆนะครับผมซื้อเอง ข้อเสียที่ผมพบเจอโดยส่วนตัวนะครับตอนใส่ตอนแรกๆมันจะไม่ชินแล้วก็บางคนที่มีลักษณะเท้าชิดแบบนิ้วไม่ได้กางอย่างเงี้ยนะครับนิ้วชิดอย่างเงี้ยการใส่ตรงนี้ตรง ข้อระหว่างนิ้วโป้งถึงนิ้วชี้เนี่ยอาจจะเกิดการเสียดสีหรือเจ็บได้ยังไม่เคยชินเป็นต้นนะครับ แล้วก็แต่ผมไม่มีปัญหาใส่แรกๆก็แปลกๆนิดหน่อย แต่ว่าคนไทยเราอาจจะผ่านการใส่รองเท้าแตะ อีนีบหรือน้องช้างดาวเรามาบ้างอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอันเนี้ยก็จะไม่ค่อยมีปัญหากับพวกเราชาวไทยเท่าไหร่นักอยู่แล้วนะครับ แต่ไปลองก่อนก็ดีนะครับ ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าเชือก ตรงนี้มันปรับขึ้นลงได้เพื่อให้รัดกับ เท้าของเรานะครับ คือตอนถอดแล้วก็เปิดออกมาเพื่อให้ถอดเท้าเราออกง่าย พอใส่ไปปุ๊บก็รัดขึ้นมาปุ๊บ ให้อยู่กับเท้าเรา ซึ่งจุดนี้นะครับ มันอาจจะค่อยๆไหลเลื่อนลงมาเมื่อเราวิ่งไปนานๆหรือเดินไปนานๆได้นะครับ ถ้าเรารัดไม่แน่นพอ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครที่ชอบเป็นสายวิ่งแบบจริงจังจะทำเวลาต้องวิ่งตามเวลาที่ต้องการ อันนี้ก็ผมว่าผ่านไปดีกว่า ไม่เหมาะกับแบบนั้นนะครับ แต่ถ้า สายแบบ วิ่งชิลวิ่งเพื่อสุขภาพ อยากได้ขาที่แข็งแรง อยาก feel the world อยากได้อะไรที่มินิมอล ไม่ซีเรียสกับการที่ต้องมานั่งปรับบ้างในบางเวลาบางจังหวะเนี่ย อันนี้ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็มันปรับได้นะหลายจุดนะครับ หลายตำแหน่งเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้เนาะ ตรงนี้ไหลมาข้างล่างข้างหลังตรงนี้นะครับ ปรับได้เข้ากับเท้าเรานะครับ มีรีวิวการปรับอยู่ใน YouTube นะครับ มีหลายคนสอนเอาไว้เนาะซึ่งพอรู้จักวิธีปรับแล้วมันก็ทำให้เข้ากับขาเราเท้าเราได้อย่าง ดีนะครับ แต่ก็จะมีไหลอย่างที่กล่าวไหลออกมาบ้างนิดหน่อย ครับผม อีกข้อหนึ่งนะครับ ก็ต้องบอกกันว่าแม้ว่ามันจะดูฟังเป็นเรื่องที่ดีที่เราจะกลับไปสู่ธรรมชาติ มีความมินิมอล มีการทำให้ balance ขาเราแข็งแรงครับ แต่ว่าผมก็ไปอ่านงานวิจัยมาอีกของฝั่งที่เขาวิจัยแล้วก็ไม่ได้ชอบก็มีนะครับ เขาก็บอกว่าอันนี้ มันดีต่อเราจริง แต่ว่ามันอาจจะไม่เหมาะกับคนที่ รูปขานะครับ รูปขาหรือว่าเท้าเราตั้งแต่สะโพกลงมาที่เท้าเนี่ย มีความบิดเบี้ยว หรือว่าเดินขาไม่ตรงนักเนี่ยครับหรือมีการเจ็บสะโพกหรือว่าเวลาวิ่งมีสะโพกมีความเอียงเยอะอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งหรือว่ามีการเจ็บบาดเจ็บอยู่ที่ ต้นเท้าอยู่แล้ว หรือว่าตามข้อต่างๆ ข้อพับข้อสะโพกอย่างเงี้ยครับ อันนั้นก็อาจจะไม่เหมาะ แต่ว่า ถ้าคนที่มีปัญหาอะไรเดินได้ปกติวิ่งปกตินะฮะแล้วเนี่ยก็ใส่ได้ไม่มีปัญหานะครับ ส่วนใครที่มีปัญหาทางร่างกายแบบนั้นอาจจะปรึกษาคุณหมอก่อน แล้วก็ถ้ามาลองใส่ก็อยากให้ใส่แบบเดินช้าๆอย่าไปวิ่งแบบอยู่ๆก็วิ่งนะอันนั้นบาดเจ็บแน่นอนต่อให้คนปกตินะครับ เพราะฉะนั้นแล้วแนะนำแบบนี้นะครับ ใครที่เพิ่งเคยใช้รองเท้าแบนๆแบบนี้นะครับ Xero พื้นบางมากๆ อย่างนี้นะครับ ให้ พอซื้อมาใส่แล้วเนี่ยให้ค่อยๆเดินทดลองกับเขาก่อนนะครับ อย่าไปวิ่งเร็วเด็ดขาดนะครับ ให้วิ่งช้าๆช้าๆมากๆนะครับ สักเดือนหนึ่งก่อนนะครับ เพื่อให้ร่างกายเราเนี่ยขาของเราเนี่ยปรับตัวก่อนนะครับ เพราะว่าบอกได้เลยว่า เราเนี่ยที่ไม่เคยใช้รองเท้าแบบนี้มาเนี่ยจะมีกล้ามเนื้อหรือเส้นเอ็นหรือกล้ามเนื้อบางจุดนะครับที่ไม่ได้เคยถูกใช้งานขนาดนี้มาก่อน ไม่เคยงอขาขนาดนี้มาก่อน เพราะว่าไม่เคยใช้รองเท้าที่ไม่มี support อะไรเลยแบบนี้มาก่อนเพราะนั้นแล้ว ขาเราจะค่อยๆปรับตัวแล้วก็กระตุ้นกล้ามเนื้อส่วนนั้นๆให้ทำงานยิ่งขึ้นครับรวมถึง ระบบประสาทต่างๆนะครับ และเพราะว่าการเดินทุกย่างก้าวเราเหยียบหินนิดเดียวเจ็บจี๊ดเดียวเนี่ยมันก็จี๊ดขึ้นมาเลยเช่นกันนะครับเพราะนั้นมีสติกับการเดินการวิ่งของเราด้วยนะครับผม คู่นี้นะครับราคาอยู่ผมซื้อตามผิดประมาณ 2,000 นะครับแต่ผมเห็น Shopee ตอนนี้ก็คือประมาณ1,900 กว่าก็คือ 2,000 นั่นแหละ นะครับผมถ้าผมมีลิงก์เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับก็ตามกันไปดูจะได้รู้ว่า มันเป็นรุ่นนี้ไม่ผิดพลาดนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าใช้ลิงก์นี้ในการสั่งซื้อก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนและก็ support ช่องทางของแชมป์ว่างด้วยนะครับ ก็ขอบคุณครับผมโอเคครับทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครมีคำถามอะไรหรืออยากให้ผมรีวิวอะไรก็บอกมาได้ที่ทุกช่องทางของแชมป์ว่างนะครับในหน้าเพจหน้าคลิปหน้าวิดีโอหรือว่า direct มาก็ได้ครับผมผมจะพยายามตอบทุกเรื่องเท่าที่ผมตอบได้ให้นะครับถ้าตอบไม่ได้ก็ตอบไม่ได้นะครับก็ช่วยกันหาคำตอบกันแล้วกันนะครับผม โอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ